โอ้โหโอ้โห บุญมี บุญมีมีขนมเยอะแยะเลย มีขนมมีอาหารเยอะแยะเลยลูก อาหารบุญมีอันนี้บุญมีชอบกินมากเลยครับ บุญมีชอบกินอาหารตัวนี้นะคะ ดีใจดีใจ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองดีใจกันค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราดีใจกันมากๆเลยที่แม่นาค่ะ แม่นาแม่พระประจำบ้านของเราอีกท่านหนึ่งเนาะ ที่ได้เมตตาเด็กๆให้แม่กิ่งไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆค่ะ เป็นอะไรที่ดีใจมากๆ จริงๆเมื่อวานจริงๆแม่กิ่งไปซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ ไปซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานเนาะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปลงคลิป แล้วก็วันนี้ก็ถือโอกาสทำคลิปลงคลิปบอก ความดีใจของบ้านเราค่ะ บอกความดีใจของบ้านเราให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดีใจไปด้วยกันเนาะ ที่อย่างน้อยบ้านเราก็มีผู้ใหญ่เมตตาค่ะ บ้านเราก็ยังมีผู้ใหญ่เมตตาแล้วก็ได้สนับสนุนให้แม่กิ่งไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆค่ะ แล้วก็พวกเขาเนี่ยค่ะ แต่ละคนก็ดีอกดีใจมากๆแม่กิ่งให้กินปลาเส้นนะคะ ตอนนี้แต่ละคนก็ ไม่เงยหน้า <coughs> โทษค่ะไม่เงยหน้าเงยตาก้มหน้าก้มตากินปลาเส้นกันนะคะ บางคนแม่กิ่งก็ให้กินกับพื้นเลยนะคะพื้นไม่เป็นไรนะพื้นเรากวาดเราถูแล้ว มัวแต่พูดเรื่องลูกๆดีใจแล้วก็แม่กิ่งดีใจลืมขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเลยค่ะแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองขอกราบขอบพระคุณแม่นาแม่พระประจำบ้านของเราอีกท่านหนึ่งนะคะที่ท่านได้เมตตาแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆเสมอมาค่ะ ท่านได้ให้แม่กิ่งไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆแม่กิ่งก็ได้ไปซื้อทั้งอาหารแล้วก็ขนมค่ะ ศัตรูน้อยของเรานอนเมบกินใหญ่เลยนะคะ ดูท่านอนของนาง ท่านบอกว่าแม่กิ่งซื้ออาหารแล้วก็ซื้อขนมมาให้ลูกๆกินด้วยนะ ท่านเห็นลูกๆกิน เห็นหลานๆกินแล้วมีความสุขค่ะท่านก็อยากให้พวกเขาได้กิน บุญมีของเราก็นอนก็เป็นกำลังใจให้นะคะ บุญมีแม่กิ่งให้กินเขาไม่กินนะคะปลาเส้นเขาไม่กิน เนี่ยค่ะ ทั้งอาหารเปียกแล้วก็ขนม มีทั้งขนมเลียปลาเส้นแล้วก็ขนมขบเคี้ยวนะคะแล้วก็อาหารเม็ดค่ะ อาหารเม็ดบ้านเราจะกินอาหารเม็ดตัวนี้ค่ะแล้วก็เด็กๆก็ชอบกินรสนี้ค่ะ กินของแมวเด็กแมวโตไม่ค่อยกินกันนะคะไม่รู้เป็นเพราะอะไรกัน ของอาหารแมวโตไม่ค่อยกิน แต่แม่กิ่งก็ไม่ได้ให้เขากินเพียวๆนะคะแม่กิ่งก็ผสมกับแม็กซิม่านะคะ ผสมกับแม็กซิม่าที่ผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งท่านได้เมตตามาเนาะ ก็เป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยค่ะดีใจมากๆเลย เห็นพ่อแม่เห็นแบบนี้กินไม่ถึงเดือนนะคะ เห็นเยอะแบบนี้กินไม่ถึงเดือนนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกเขาอยู่ในวัยกำลังกินทั้งนั้นเลยค่ะอยู่ในวัยกำลังกินทั้งนั้นเลยแล้วก็กินเก่งด้วยค่ะกินเก่งด้วย ท่านใดรักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆของบ้านแม่กิ่งลูกๆแม่กิ่งก็ยังสนับสนุนมาได้อยู่นะคะ ยังสนับสนุนอาหารมาให้พวกเขาได้หรือว่าแม็กซิม่าก็ได้ค่ะเพราะว่าแม็กซิม่าก็เป็นอาหารหลักของเราเช่นกัน หรือคานินฟิตก็ได้นะคะคานินฟิตก็ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่าเราวันนี้เราก็ไม่ได้ซื้อคานินฟิตมาเนาะ แล้วก็แม็กซิม่า เพราะว่าตรงส่วนนี้ก็เยอะแล้วค่ะเยอะเหมือนกัน และอาหารเป็นอะไรที่แพงมากๆค่ะตอนนี้อาหารเด็กๆแพงมาก แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่นาแม่พระประจำบ้านของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้เมตตาพวกเรามา ตั้งแต่แม่กิ่งเริ่มเลี้ยงแมวเลยเนาะ ท่านก็ได้เมตตามาตลอดค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้แม่นามีแต่ความสุขความเจริญนะคะท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะและขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สวยวันสวยคืนค่ะ นำชัยก็กินนะคะนำชัยของเราก็กิน เดี๋ยวเอาให้เด็กๆในบ้านกินเสร็จเดี๋ยวต้องเอาไปให้เด็กหลังบ้านกินด้วยนะคะเพราะว่าทุกคนก็รอคอย เหมือนกันอยากกินเหมือนกัน คงจะคิดแต่ค่ะว่าเมื่อไหร่แม่จะถ่ายคลิปในบ้านเสร็จจะได้เอามาให้พวกหนูกินประมาณนั้นนะคะ <laughs> โอ้ย เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสุขค่ะมีความสุขแม่กิ่งจะมีความสุขมากเวลาที่มีผู้ใหญ่ใจบุญเมตตามานะคะ เพราะว่า เนาะ ค่าใช้จ่ายกับน้องแมวเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะคะในการเลี้ยงระบบปิดไม่ใช่แต่อาหารนะคะทรายแมวด้วยเหมือนกัน ทรายแมวก็เปลืองมากๆค่ะเพราะว่าเขาเยอะ เยอะตัวเนาะ48ชีวิตค่ะที่แม่กิ่งได้ให้โอกาสพวกเขาได้มีบ้านอยู่มีที่หลบแดดหลบฝนแล้วก็ได้ช่วยเหลือมา แม่กิ่งก็มีแต่บ้านเนี่ยค่ะให้พวกเขาอยู่ ลำพังเงินที่จะซื้ออาหารมาให้พวกเขาแม่กิ่งก็ไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าแม่กิ่งก็ไม่ได้มีงานทำเนาะ แค่วันๆเลี้ยงพวกเขานี่ก็หมดเวลาแล้วค่ะหมดเวลาแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็แม่กิ่งก็มาทำ YouTube เนี่ยค่ะ มาทำ YouTube ทำ YouTube รายได้ก็ไม่ได้เยอะค่ะรายได้ก็ไม่ได้เยอะ ไม่พอค่าไฟด้วยซ้ำค่ะรายได้เนาะ แล้วก็ ตอนนี้แม่กิ่งก็ไปขยันต้องขยันเพิ่มขึ้นก็ต้องไปหาไลฟ์ทาง TikTok ด้วยค่ะเผื่อจะมีพ่อแม่ไปส่งของขวัญให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของขวัญทาง TikTok อะค่ะ ก็ได้มาก็ มาจ่ายค่าทรายแมวค่ากระดาษทิชชู่ของบุญมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บุญมีก็ค่าใช้จ่ายของบุญมีตอนนี้ก็จะหนักเรื่องอะไรเรื่องกระดาษทิชชู่กับกระดาษแผ่นซับค่ะแผ่นซับแล้วก็แพมเพิร์ส ยังไงพ่อแม่ท่านใดเมตตาบุญมีก็สนับสนุนแพมเพิร์สหรือว่าแผ่นรองซับมาให้กับบุญมีได้นะคะ กระดาษทิชชู่แม่กิ่งก็ซื้อมาทีเยอะเลยค่ะ เมตตาบุญมีได้นะคะ แต่ถ้าเรื่องอาหารบุญมีแม่กิ่งก็ยังมีคุณตาคุณยายหมอเนาะ ยังมีคุณตาคุณยายหมอท่านเมตตาเรื่องอาหารของบุญมีอยู่ ก็สบายใจไปหนึ่งอย่างค่ะ แต่ตอนนี้แผ่นซับของบุญมีก็จะหมดแล้วครับใช่ไหมลูกแผ่นซับของบุญมีก็จะหมดแล้วนะคะพ่อแม่ครับเมตตาแม่ผมด้วยนะครับ สนับสนุนแผ่นซับ หรือว่า แพมเพิร์สใช่ไหมลูกมาให้ผมได้ครับ แพมเพิร์สก่อนหน้านั้นแม่กิ่งให้ใส่ไซส์ M นะคะ สงสัยตอนนี้ต้องใส่ไซส์ L แล้วค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าไซส์ M เริ่มแน่นละ ที่เห็นเขาใส่ทุกครั้งทุกครั้งจะเป็นไซส์ M เดี๋ยวคงต้องให้เป็นไซส์ L แล้วเพราะว่าอ้วนขึ้นอีกค่ะอ้วนขึ้นอีกเนาะสำหรับบุญมีของเรา อันนี้เริ่มอิ่มกันแล้วนะคะเริ่มอิ่มโหกองเบลเลอร์นำชัยกินหมดเลยเหรอลูก ฮะ กองเบลเลอร์นำชัยกินหมดเลยเอาอีกไหมลูกแม่ให้แม่ให้เอาอีกไหม อ่ะ แม่ให้แม่ให้บุญมีอีกนะนำชัยนะลูกนะ อร่อยนะคะกินอย่างอร่อย นี่กลุ่มนี้พออิ่มแล้วก็มาเอกเขนกนี้นะคะ มาเอกเขนกกัน ตัวตึงห้ามตึงกับพี่เขานะลูกนะ เนี่ยค่ะแม่กิ่งก็ได้แต่ส่งความน่ารักของลูกๆให้กับพ่อแม่ FC ได้ดูได้เห็นกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ความดีอกดีใจ ความดีอกดีใจของพวกเราที่ได้มีผู้ใหญ่เมตตาเรา บางท่านอาจจะคิดว่ามีผู้ใหญ่เมตตาแม่กิ่งมาเยอะจริงๆก็ไม่ได้เยอะนะคะ จริงๆก็มีแค่ไม่กี่ท่านเองค่ะที่ได้เมตตาเรามาเราก็ยังต้องการนะคะยังต้องการทั้งอาหารแล้วก็ทรายแมว แล้วก็ แพมเพิร์สหรือไม่ก็แผ่นรองซับของบุญมีได้อยู่นะคะยังเมตตาพวกเรามาได้ค่ะ แม่กิ่งขอกราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งนะคะกราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งอ้าวทองอ้นทองอ้น โอ้ยเกือบลืมทองอ้นแล้วค่ะเดี๋ยวพ่อแม่บอกว่าไม่เห็นทองอ้นเลย นางไปแอบกินมุมโน้นค่ะ กินเสร็จก็ไปนอนถุง จะเล่นถุงกันต่อนะคะ พ่อแม่ท่านใดอยากเห็น คลิปบ้านเราแบบไหนอยากเห็นคนไหนก็บอกมาได้นะคะติชมมาได้นะคะบ้านเรายินดีน้อมรับคำติชมค่ะแล้วก็ แต่ก็ยังไงก็อย่าติชมแรงนะคะ <laughs> เพราะว่าแม่กิ่งก็ใจบอบบางอยู่เหมือนกัน <laughs> เนี่ยค่ะยังทองมั่นยังกินอยู่ ส่วนสาวน้อยทองไพลินดูท่านอนกินนาง กินแบบขี้เกียจมากเลยนะคะ โอ้ดูเขา งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ กราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยค่ะแม่นาที่ เอ็นดูเด็กๆเสมอมาค่ะกราบขอบพระคุณจริงๆค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ได้เมตตาที่สมทบกันมานะคะ บางท่านก็ สมทบมาแม่กิ่งก็เอาไปซื้อระหว่างเดือนก็มีค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ว่า มีอาหารแค่ตรงนี้จะจบถึงสิ้นเดือนค่ะ ก็ไม่จบถึงสิ้นเดือนเนาะแม่กิ่งก็จะเอาไปซื้อ อีกเหมือนกันค่ะเพราะว่าบางทีมีไปซื้อมาก็ไม่ได้มาลงคลิปค่ะไม่ได้ลงมาลงคลิปเนาะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆค่ะที่ได้เมตตาพวกเรา